สวัสดีครับ วันนี้วันพุธพฤหัส <laughs> จะจะบอกว่าพุธแล้วพฤหัสที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบสาม นาทีโดยประมาณนะครับ มาพบกับการวิเคราะห์และสรุปลักษณะอากาศ ประจำวันจากผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนะครับ วันนี้ให้บริการอยู่ที่อาคาร ห้าสิบ ปีอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนะครับ วันนี้ก็มาเย็นนิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในเวลาเพราะว่าหลังจากประชุมช่วงเช้ามีสัมมนา หรือว่าฟังบรรยายเกี่ยวกับ จิตวิทยานะฮะเหมือนกับมีมหาวิทยาลัยรามคำแหงมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ อี คิว กับความอะไรเกี่ยวกับการทำงานไม่เครียดมั้งอะไรเงี้ยนะฮะ พอช่วงบ่ายก็เป็นวิทยากรในการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องเรดาร์ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงแต่เราก็ใช้งานเขาอยู่นะฮะแล้วก็มีทีมงานคุณฟาตาที่เป็น ผู้ร่วมบรรยายด้วยนะครับก็ เรียบร้อยไปแล้วเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับแล้วก็แจกเสื้อไปประมาณสามตัวนะฮะ สามสี่ ตัว ก็ยินดีนะครับเพราะว่าเราอยากให้เกิดการตื่นตัวแล้วก็เริ่มมีการเรียนรู้มีความรู้อะไรเงี้ยเราสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เปิดไมโครโฟนชัดเจนนะฮะมีท่านหนึ่งก็รายงานการบรรยายว่าชัดเจนอะไรเงี้ยตอนนี้เราเพิ่งสตรีมมิ่งมาสามนาที
Bluetooth canceled.
มีคนเข้ามาเนี่ยประมาณสักครึ่งร้อยแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะคนก็ค่อยๆทยอยเข้ามา แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนแบบมาแบบเร็วนะครับนี่แค่สามนาทีครึ่งร้อยเนี่ยผมว่าไม่เกินสิบนาทีก็จะเกินร้อยแล้ว นะครับ ซึ่งเย็นนี้จะต้องไปฟิตเนสหรือไปจิมให้ได้เลยนะฮะเราไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายวันเพราะว่า ร่วมประชุมทำนู่นทำเนี่ยนะฮะมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกไปแล้วเวลาออกไปเจอรถติดแล้วก็กลับบ้านดีกว่า <laughs> นะครับ ซึ่งอายุระดับเนี้ยประมาณผมเนี่ยมันควรจะต้องออกไปทำการพักผ่อนนะหย่อนใจเดินท่องเที่ยวหรือไม่ก็ออกกำลังกายให้เหงื่อชุ่มตัวหน่อย แต่ก็แบบมีภารกิจนะเราก็ยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างทุกประการ นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีลูกส่งลูกศิษย์นะมีท่านหนึ่งนะมีคุณเกวลีนี่เคยอยู่แถวดอนเมืองนะฮะแล้วก็ย้ายกลับบ้านที่ลำปางนะครับนะก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันด้วย ก็ยินดีนะครับ ตอนนี้มีคนเข้ามาเริ่มครึ่งร้อยกว่าแล้วนะครับเกือบจะร้อยแล้วอีกนิดเดียวเองนะครับเราก็คุยกันนิดหน่อยเกี่ยวกับปัจจุบันเนี่ย คนที่ทำงานเนี่ยมีความเครียดเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่การเครียดเนี่ยผมว่าไม่ได้มากับงานหรอก มากับ หัวหน้างานมากับคนที่มีตำแหน่งใหญ่ซึ่ง บางครั้งเนี่ยปัญหามันเกิดจากการที่เราไม่ ไม่ได้มีความโปร่งใสหรือไม่มีความยุติธรรมตรงนี้แหละทำให้เครียดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเดินยากนะครับถ้าบางคนเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีทิศทาง ก็อาจจะล้มลุกคลุกคลานได้เพราะอาจจะไปสะดุดอะไรล้มนะครับแต่ถ้าเราไปด้วยความรู้สึกมุ่งมั่นเราก็จะไปได้เร็วประเทศชาติก็จะพัฒนาได้เร็วด้วยดังนั้นการที่ ความสุข มวลรวมที่ข้าราชการไม่ค่อยมีเนี่ยบางทีมันมาจาก หลายๆอย่างซึ่ง เราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นคือข้าราชการที่ดีก็ไม่อยากจะมีเรื่องอะไรกับใครนะฮะแต่ว่าปัญหามันคือ เรื่องที่เกิดเนี่ยมันมาจากความ ไม่โปร่งใสไม่ยุติธรรมอะไรพวกเนี้ยมันก็เกิดความเครียดความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะ เอ่อนี่มีท่านหนึ่งคุณโกฟาเซอร์บอกทั้งชัดทั้งดังทั้งชัดเจนดี <laughs> สุดยอดนะฮะ มีคันวันหนึ่งที่เขาเข้ามาพูดใน YouTube อ่ะเออเขาก็บอกว่า เบาไปจานอ่ะแล้วไงต่อผมไปเช็คแล้วก็ยังไม่ไม่ชัดเจนเอาชัดครับแต่เบา ก็เลยงงแต่คนนี้เขาประชดมา ทั้งชัดทั้งดังชัดเจนนะฮะแบบทั้งชัดทั้งดังชัดเจนขอบคุณมากนะครับแสดงว่าเป็นคนอารมณ์ขันแน่เลยนะครับขอบคุณมากๆเลย เมื่อกี้ก็มี เพื่อนๆที่อยู่ทางใต้ทางจังหวัดภูเก็ตทางจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็สตูลเนี่ยก็มีคำถามเข้ามานะซึ่งผมบอกเลยเลยว่าถ้าใครถามหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์พูดคุยเข้ามาเนี่ยเราจะแจกเสื้อนะครับซึ่งก็จะแจกในวันพรุ่งนี้ถ้ามีชื่อที่อยู่และเบอร์เสื้อนะฮะเราก็จะแจกให้นะครับสำหรับคนที่ พูดคุยแลกเปลี่ยนนะไม่ต้องตอบถูกไม่ต้องตอบผิดนะได้อยู่แล้วแค่เข้ามาคุยกัน เรายินดีนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำตำรา อุตุนิยมวิทยาหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าเบื้องต้นนะฮะอะไรที่เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรับปรุงเป็นเล่มแล้วก็จะแจกสำหรับคนที่ สนใจนะครับ นะ ต่อต่อไปก็อาจจะขาย <laughs> แต่คงแจกดีกว่า เพราะว่านี่ก็คือเราเป็นผู้ให้นะครับก็จะมีตำราเล็กๆตอนนี้ให้น้องเขาตกแต่งหน้าตาให้สวยเติมรูปไปหน่อยนึงก็เรื่อยตอนนี้ผมทำดิบๆเฉพาะตัวเทคอย่างเดียวเสร็จแล้วนะครับก็เป็น อุตุพื้นฐานสำหรับคนที่ไม่เข้าใจอุตุเลยพออ่านแล้วจะเข้าใจดีขึ้นเพราะมันจะไม่ยาวมากนะฮะอยู่ในระดับแบบ ส่งไปให้น้องๆที่เขาเก่งๆดูเขาบอกโอ้ยอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะฮะ มีความ หนาประมาณห้าสิบแผ่นห้าสิบสามอาจจะรวมปกรวมอะไรก็ตีไปหกสิบแล้วกันนะนิดๆหน่อยๆอาจจะมีคำขอบคุณอะไรพวกเนี้ย คือตอนแรกก็จะทำที่ระลึกเป็นเสื้อเราก็มีหมวกก็มีกระเป๋าก็มีเอ๊ะอะไรที่เป็นที่ระลึกก่อนเกษียณสำหรับคนที่เราเป็นนักอุตุนะก็คือความรู้นั่นเองเออความรู้ต้องเป็นตำราสินะครับ ก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้วก็จะ แจกสำหรับคนที่มาพบปะพูดคุยนะครับแต่ตอนนี้ไม่เสร็จนะอาจจะใช้เวลาอีกเป็นเดือนเพราะว่าคนที่ทำนี่น้องเนี่ยเขาก็มีงานเยอะนะครับ สาระใหญ่ๆเนี่ยคือตัวตัวเล่มเนี่ยเสร็จหมดแล้วเหลือแค่แบบเติมปกเติมแทรกน้ำหน้า แทรก รูปภาพบ้างถ้าจำเป็นอะไรเงี้ยนะฮะเพราะอุตุมันต้องมีรูปภาพเนาะมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ตอนนี้แปดนาทีทะลุไปร้อยกาแล้วนะฮะร้อยกว่ากานะครับขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้การที่เราจะ พยากรณ์ฟ้าฝนเนี่ยเดี๋ยวนี้แม่ค้านี่รู้มากกว่านะครับผมไปอาทิตย์ที่แล้วไปเซียไปซื้อกับข้าวแม่ค้าเขาก็มานั่งสุมกันผมนึกว่าอิสงสัยเล่นหวยแน่เลยที่ไหนได้เขาดูภาพเรดาร์กันดูเป็นด้วยนะฮะไอ้ถ้าเรดาร์เขียวๆอยู่ตรงนี้ถ้าเหลืองๆมาตรงนี้มันจะตกอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาเขาลองผิดลองถูกไงเขาดูเสร็จแล้วเขาก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือตอนที่มีฝนตกหน้าเซียอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเรดาร์เนี่ยใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าคนที่ใช้ต้องดูเป็น แล้วก็จินตนาการทิศลมอาจจะต้องเป็นคนท้องถิ่นสักนิดนึงนะครับก็จะทำให้ตีความเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ คุณทองทิพย์บอกเกษียณอายุก็ต้องอยู่เหมือนเดิมไม่เอา ของอะไรเนี่ย <laughs> ไม่เอาของเอาอาจารย์อยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะ ก็มีนะฮะยังอยู่แต่ว่าบางทีเราก็ต้องท่องเที่ยวมั่งนะฮะ ตอนนี้เมื่อคืนนี้ก็ดูไอ้นั่นนะ ไอ้ฟุตบอลนะฮะช่องเดี๋ยวนี้ไอ้ช่องโมโนเขาถ่ายทอดบอลละ เป็นสโมสรโลกนะครับ เมื่อคืนดู ชื่ออะไรนะ แมนซิตี้ชนะ สองศูนย์ ชื่ออะไรโมร็อกโกนะฮะทีม ซึ่งเขามีหลายกลุ่มนะอันนี้ก็อยู่กลุ่ม G นะดูก็เพลินดีเล่นดีด้วยนะฮะแล้วตัวใหม่ๆเข้ามาแล้วซิตี้นี่สุดยอดละเดี๋ยวต้อง นะครับเล่นดีมากๆนะครับแต่ทุกทีมก็เล่นดีหมดนะฮะส่วนใหญ่แล้ว เพราะทุกคนเป็นมืออาชีพแต่ว่าเสียดายวอลเลย์ไทย โอ้เมื่อวานไม่ได้ดูหรอกคือเขามาลุ้นเขาบอก เนี่ยเราก็ทำใจว่ายังไงก็สู้ญี่ปุ่นไม่ได้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไบรท์นะฮะคือตัวเขาก็เท่าเท่าไทยนะอย่างน้องวาดาที่ผมชอบมากเลยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่โดดเนี่ยสูงมากตบแรงแล้วก็แรงดี คือตอนนี้เขาไม่ได้ฉายหรือว่าทำการประเมินสถานการณ์ว่าคนไทยเนี่ยแรงน้อยนะครับหน้าตาแจ่มใสสู้ใจ สักเกมสองเกมเนี่ยได้สักยืดยืดไปเนี่ยหมดแรงนะครับหมดแรงก็คือเวลาเขาตบรับไม่ได้นะนั่นเองนะครับ แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาโหเก่งมากนะเขา คือตอนแรกผมก็ดูว่าโค้ชก็น่าจะสั่งนู้นสั่งนี้ คือคนผู้เล่นในทีมเนี่ยสั่งกันเอง <laughs> นะครับคือรู้จุดอ่อนจุดแข็ง คนหน้าดูคนหลังคนหลังดูคนหน้าอะไรเงี้ย น่าแต่เวลาที่มีทีมอื่นนะฮะ แข่งกับญี่ปุ่นเราก็แข่งเราก็เชียร์ญี่ปุ่นนะเพราะเรารู้สึกถึงความตั้งใจกลวิธียุทธวิธีอะไรพวกนี้นะฮะ เขาทำได้ดีมากๆเลยตัวไม่ใหญ่เพราะว่าอย่างบ้านเราเวลาแพ้ก็อ้างตัวเตี้ยนะฮะไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ คือความสูงของเราเนี่ยพอๆญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วคนบางประเทศเนี่ยยิ่งสูงยิ่งช้านะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิดๆเนี่ยเขาเร็วมากแล้วก็แรงแข็งแรงนะฮะ น่าชื่นชมเดี๋ยวดูอีกว่าเขาแข่งเมื่อไหร่ นะไปแอบดูอีกทีนะครับ คุณโกฟาเธอร์บอกญี่ปุ่นหัวไหล่เหมือนนักว่ายน้ำเลยครับจานตบแรงมากใช่ใช่ใช่เขาฝึก เขาฝึก weight training นะฮะก็คือเหมือนกับฝึกกล้ามเนื้อแล้วก็ฝึก เรื่องอยู่ระยะนะครับ อยู่ระยะคือเล่นได้นานระบบหายใจอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าเขานั่งสมาธิด้วยเปล่านะฮะ คือเขาตัวไม่ใหญ่เลยนะแต่เขาแบบ วิ่งสู้ฟัดไอ้ฝรั่งตัวใหญ่ๆสู้ไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเหนียว นะฮะเหนียวนี่ไม่ได้หมายว่าหนังเหนียวนะเขาเหนียวคือเหนียวแน่นตบเท่าไหร่ไม่ลงอะไรเงี้ยนะครับ สุดยอดชอบมาก นะครับ ก็ คือญี่ปุ่นนี่เขาเทรนดีนะฮะเขาแข็งแรงแล้วเดี๋ยวนี้คนเขาก็ตัวไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่าเขาก็มีคุณภาพมันบางทีร่างกายแข็งแรงส่วนหนึ่งแต่สมอง ไอ คิว วิธีคิด นะครับแล้วการเล่นเป็นทีมนะฮะซึ่งเราก็เริ่มดีเรื่อยๆนะฮะคือทีมไทยอ่ะ ตอนแรกก็สงสัยแพ้ไปดูโอ้ชนะสองเซตแรกเว้ยพอเซตสามมันโดนตามมาสี่ตามมาพอสิบห้าแต้มอะฮะเซตสุดท้ายโอ้แพ้ก็สูสีอยู่ดี คือเราทำดีที่สุดแล้วต้องชื่นชมนักวอลเลย์บอลไทยนะครับ แล้วก็ชื่นชมเขาด้วยเพราะเขาเก่งมันต้องทำให้เราต้องเก่งเหมือนเขาให้ได้หรือเก่งกว่าเขานะฮะ วิธีการก็ต้องพัฒนาก็ต้องเอาคนเก่งๆมา การที่จะเก่งได้ต้องมีพัฒนา คือคนที่เป็นเขาเรียกว่าเรือจ้างหรือว่าเป็นครูอ่ะก็ต้องมีความเชี่ยวชาญมีความเก่งด้วยนะครับซึ่งโค้ชออสเนี่ยผมก็ชื่นชมนะ โค้ชออสนี่ สุดยอดนะครับ จิตวิทยาสูงด้วยนะครับ คุณพิษณุบอกว่าคุณแม่ฟังอยู่ครับวันนี้แม่บอกว่าอาจารย์เสียงเหมือนอายุสี่สิบแหมพูดจาดี เดี๋ <laughs> ยวต้องเลี้ยงข้าวนะฮะ หกสิบนะฮะแต่เสียงเหมือนเขาอายุสี่สิบแม่พูดได้ยังไงนะฮะแม่ พูดอย่างนี้ก็นี่นะมีแต่สิ่งที่แบบ เขาเรียกว่าอยู่เป็น <laughs> พูดจาดีนะฮะขอบพระคุณคุณแม่ของคุณ พิษณุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คุณชื่ออะไรวะ นะบอกว่า เคืองในที่อุบลราชธานีไม่มีฝนนานแล้วใช่ครับเพราะว่าความชื้นยังไปไม่ถึงเนื่องจากกระแสลมช่วงนี้มันติดเขาตะนาวศรีนะครับคือเป็นลมตะวันตกมันก็ติดภูเขานึกออกไหมเพราะว่า จังหวัดทางด้านนี้นะฮะจังหวัดทาง อุบลเนี่ยมันจะอยู่ทางขวาสุดเลยดังนั้นความชื้นจะไปได้ก็จะต้องมีลมตะวันตกเฉียงใต้ ค่อนไปทางใต้นะซึ่งช่วงนี้มันยังไปไม่ถึงก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะฮะอาจจะมีฝนบ้างแต่ว่าไม่ได้ปูพรมไม่ได้ทั่วถึงเพราะว่ากระแสลมเนี่ย มันติดหย่อมโลติดนู่นติดนี่นะฮะมีเทือกเขาบล็อกไว้อีกอย่างหนึ่งนะแต่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองไปจะมีฝนครบนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเก้าในอีก สองสาม วันนะฮะก็จะได้ได้ความแรงลมต้องแรงขึ้นเรื่อยๆถึงจะมีการขับเคลื่อนความชื้นเนี่ยไปทางบริเวณนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้มีคนหนึ่งร้อยกากาแล้วนะ ทะลุไปถึงนู่นแล้วนะครับ เข้ามามากมาย เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับนะจะได้ไม่เสียเวลาดูย้อนหลังได้นะครับนะ เริ่มจากภาพแรกก็จะเป็นภาพดาวเทียมดูจากอวกาศลงมานะครับ ก็ภาพนี้ อันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีกลุ่มเมฆนะฮะเป็นฝุ่นเมฆชั้นต่ำไม่ใช่ชั้นกลางเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเมฆก่อตัวทางใต้มีเซลล์นี้เซลล์นี้เซลล์นี้ ไม่เยอะนะฮะเพราะว่าความชื้นกับกระแสลมพัดแรงเหนือประเทศไทยเนี่ยมีน้อยนะครับ คือ ไอการเกิดฝนนะมันเหมือนการที่เรามีผ้าแล้วก็มีน้ำผ้าแช่น้ำอะนะครับ แล้วก็สมมติถ้าลมพัดเบาก็เหมือนกับเราบีบเบาๆฝนก็ตกเล็กหน่อย แต่ถ้าลมพัดแรงเนี่ยมันเหมือนเราบีบผ้าแรงๆน้ำก็จะไหลออกจากผ้าเยอะ อันนี้เป็นการเปรียบเปรยให้ฟัง เพราะฉะนั้นตอนนี้ระบบลมที่พัดเหนือประเทศไทยมีกำลังอ่อนเพราะติดภูเขา นะติดเทือกเขาตะนาวศรีแล้วก็กระแสลมระดับอื่นก็ยังไม่แรงเพียงพอที่จะ คั้นให้เกิดลักษณะของการสร้างเมฆและฝนหนักได้นะแต่ระยะต่อไปจะมีแน่นอน นะครับ นะ นี่บางท่านก็บอกว่าร้อนนะฮะบางตรงไหนที่แบบแดดจ้าท้องฟ้าเปิดนะแดดส่องเพราะแดดในฤดูฝนกับแดดในฤดูร้อนเนี่ยมันองศาใกล้ๆกัน แต่ฤดูฝนเนี่ย มันมีลมพัดระบายอากาศนะฮะบ้าง นะครับแต่ฤดูร้อนเนี่ยไม่มีลมไม่มีลมมรสุมเข้ามาเลี้ยงนะครับเลยเป็นเหตุว่ามันร้อนมากกว่าฤดูฝนนั่นเองฤดูร้อน นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มภาพต่อไปนะครับก็เริ่มเป็นภาพ เมฆดาวเทียมเสร็จแล้วก็ มาดูลักษณะของตัว อันนี้ก็คือแผนที่อากาศผิวพื้นซ้อนทับด้วยภาพเมฆดาวเทียม สิ่งที่เห็นคือร่องความกดอากาศต่ำคือไอ้กลมๆตรงนี้มันอยู่สูงนะฮะนั่นหมายความว่าร่องยกขึ้นไปดังนั้นความแรงของฝนหรือการเกิดฝนหนักเนี่ยก็จะไปอยู่ทางจีนทางอะไรบนบนบ้านเราเนี่ยเป็นลมมรสุมซึ่งถ้าไม่พัดแรงจริงอ่ะมันไม่เกิดฝนหนักต้องลมพัดแรงแล้วก็มีการปะทะเข้ามา โดยเฉพาะจากตะวันตกเฉียงใต้ค่อนไปทางใต้มันจะทำให้ความชื้นเนี่ยเข้ามาสู่ภาคตะวันออกภาคกลางได้ง่ายแต่ถ้ามันพัดในองศาที่ตะวันตกแล้วก็ติดเทือกเขาตะนาวศรีเนี่ยหมดกันนะหมายความว่า ฝนอาจจะมีเมฆอาจจะมีแต่ฝนหนักไม่มีมันก็อยู่ยากนะครับเพราะเราต้องการฝนหนักต้องการน้ำเยอะๆก็ต้องมีฝนเยอะๆหรือฝนหนักนะครับแล้วก็ต้องเกิดบ่อยๆด้วยนะครับ ต่อมามาดูพารามิเตอร์ทางอุตุนิยมวิทยาเริ่มจากความกดก่อนก็จะเห็นว่าความกดเนี่ยสีเข้มๆคือยิ่งกดมากๆก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำมันก็กระเพื่อมขึ้นอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะมันไม่ได้เข้ามาไอ้เหลืองน้อยๆนี่ก็เป็นความกดอากาศต่ำซึ่งก็ธรรมดาแต่ถ้าเป็นเหลืองน้ำตาลเหลืองอย่างเงี้ย ซึ่งมันอยู่สูงนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องอยู่แบบนี้ ต่อมามาดูระบบของเอ่อลมระดับล่างนะครับสิ่งที่เราเห็นในภาพก็คือลมมรสุมเห็นไหมพัดปกคลุมแต่ว่าพัดขึ้นไปทางอ่าวเบงกอลตอนบนก็เป็นหย่อมโลที่เขามีอยู่ก็ไปเลี้ยงหย่อมโลทิศทางเข้าสู่บ้านเราก็มีบ้างแต่ก็เจอเทือกเขาหรือว่าแนวเขาตะนาวศรีถนนธงชัยกรองเอาไว้ก็ทำให้ลักษณะความชื้นเนี่ยยังมีไม่เยอะประกอบกับลมระดับบนก็เดี๋ยวดูภาพต่อไป อันนี้ลมระดับฐานเมฆก็ยังพัดไปลมตะวันตกเฉียงใต้ค่อนไปทางตะวันตกนะก็ยังไม่ได้พัดแรงตรงบ้านเราถ้าแรงจะเป็นสีน้ำตาลแดง ถ้าเบาๆหรือปานกลางก็สีถ้าเบาเขียวถ้าเป็นเหลืองๆก็ปานกลางนะครับ ต่อมามาดูลมระดับห้าร้อยนี่ยิ่งไม่ได้เรื่องเลยเป็นสีออกฟ้าๆเลยเบาซึ่งถ้าลมระดับเนี้ยถ้าเป็นสีส้มๆหรือสีออกเป็นแบบ เขียวๆเหลืองๆเนี่ยฮะก็จะแรงนะฮะออกเหลืองๆไปหรือว่าน้ำตาลแดงเนี่ยถ้าพาดผ่านกลางประเทศไทยเนี่ยฝนโหเต็ม แต่ถ้ามันเป็นฟ้าๆเนี่ยลมระดับบนฟ้าๆนี่ก็ไม่มีการขับเครื่องหรือว่าไม่มีการปั้นเมฆขึ้นมา ก็จะไม่ค่อยมีฝนในช่วงนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ ทีนี้มาดูค่า relative vorticity ซึ่งเป็นตัวกลไกที่จะบอกการยกตัวถ้าเป็นค่าบวกขวามือก็จะเห็นว่าบ้านเราเริ่มจะมีแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ศูนย์ถึงหนึ่งก็คือเป็นการยกตัวเบาๆเท่านั้นเองส่วนค่าลบก็คือการจมตัวก็จะไม่เกิดเมฆและฝนนั่นเองนะครับ ต่อมาก็มาดูการพยากรณ์สิบวันเลยนะครับข้อมูลเสร็จพอดีนะครับก็เริ่มจากภาพซ้ายมือเป็นลมระดับ ห้าพันห้าร้อย เมตรซึ่งเราจะดูแพทเทิร์นหรือรูปแบบการพัดแรงนะมีสีเหลืองๆยิ่งดีเห็นไหมตรงนี้มีเหลืองๆตัวอ่าวเบงกอลตอนบนก็มีฝนหนัก นอกนั้นบ้านเรานี่ลูกศรเล็กๆเงี้ยก็จะไม่มีฝนเลยหรือว่ามีเมฆครึ้มๆอย่างเดียวเป็นสีฟ้าๆหรือว่าสีน้ำเงินก็ฝนปานกลาง บ่ายวันนี้นะครับ ต่อมาทุ่มคืนนี้ฝนก็ไม่เยอะๆนะฮะก็อาจจะอยู่ตรงเมียนมาชายฝั่งเมียนมาแล้วก็ทางภาคตะวันออกเลยเป็นปานกลางแล้วก็เป็นเล็กน้อย ส่วนตีหนึ่งวันที่ยี่สิบมิถุนาก็ไม่ค่อยมีฝนเลยเพราะกระแสลมพัดปะทะเนี่ยมีน้อยนะฮะก็จะอยู่ทางเมียนมา บ้านเราก็อยู่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างตรงนี้แล้วก็ ชายฝั่งของกัมพูชามีบ้างเล็กน้อยนะครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบมิถุนาช่วงเช้าก็จะมีฝนเฉพาะด้านรับลมมรสุมคือเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีลมปะทะแต่ก็น้อยเป็นเมฆครึ้มๆนะเป็นเลขสีฟ้าภาคตะวันออกก็เป็นสีน้ำเงินปลายแหลมยวนนะครับตะเข็บไทยลาวก็เป็นสีน้ำเงินเป็นปานกลาง วันที่ยี่สิบมิถุนาช่วงบ่ายก็มีฝนทางด้านรับลมนะครับแล้วก็อันดามันปลายแหลมยวนนอกนั้นฝนถ้าไม่มีในช่วงแรกนะครับ ต่อมาทุ่มหนึ่งของวันที่ยี่สิบโลกคลายความร้อนหรือว่าแผ่รังสีแห่งโลกเมื่อลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมใต้พัดขึ้นมาก็พอจะมีฝนบ้างแต่ก็ยังไม่เยอะอยู่ดี แต่พอวันนี้นะครับ อันนี้คือตีหนึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาก็จะตะเข็บไทยลาว ตรงนี้มีแนวลมสอบจากลมชื้นเข้ามาก็เริ่มมีฝนแล้วนะครับ หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด ตอนเช้าฝนอาจจะน้อยเพราะว่าโลกคลายความร้อน ตะเข็บไทยลาวจะมีฝนตลอดแนว ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝน ชายฝั่งเมียนมา แล้วก็ภาคตะวันออกไปแหลมยวนพอจะมีฝนนะครับ พอบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาก็มีฝนเฉพาะด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ คือเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลพัดเข้ามาตรงนี้ก็ภาคตะวันออกชายฝั่งกัมพูชาไปแหลมยวนนะครับ นอกนั้นก็อาจจะมีเมฆครึ้มๆมีฝนปรอยๆตรงตะเข็บไทยลาว แต่พอตอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาช่วงทุ่มจะมีฝนเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นนะฮะอาจจะเป็น สีม่วงฝนหนักแต่ก็เป็นบางพื้นที่นอกนั้นเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ พอมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิถุนาช่วงตีหนึ่งจะเห็นว่ามีฝนหนักเกิดตะเข็บไทยลาวจนถึงจังหวัดมานี่แหละเขื่องในอ่ะที่ที่เมื่อกี้มีคนถามเข้ามาที่อุบลนะเริ่มมีฝนแล้วนะเนี่ยยี่สิบสองอันนี้ยี่สิบสองตอนตีหนึ่ง พอยี่สิบสองตอนเช้าก็อาจจะน้อยลงแล้วฝนก็อาจจะเกิดด้านรับลมคือเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกในช่วงเช้าพอช่วงบ่ายเริ่มมีเมฆอ่อนๆหรือว่าเป็นเมฆชั้นกลางมีฝนละอองฝนโปรยแต่ด้านรับลมภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกเนี่ยฝนดีแล้วพอตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยฝนกระจายเต็มประเทศนะฮะวันที่ยี่สิบสองตอนทุ่มอย่างที่ผมบอกไว้ดังนั้นนะตั้งแต่ยี่สิบสองเป็นต้นไปฝนก็จะดีโดยเฉพาะบ่ายและค่ำนะครับ พอตอนเช้ามืดอันนี้ก็คือตีหนึ่งวันที่ยี่สิบสามก็มีฝนตะเข็บไทยลาวแล้วก็แถวตะเข็บภาคเหนือกับประเทศลาว แล้วก็ช่วงเช้ามันยังไม่มีอะไรเพราะว่าลักษณะอากาศดีอากาศนิ่งนะครับพอช่วงบ่ายเริ่มมีเมฆอ่อนๆเมฆชั้นกลางฝนปรอยๆด้านรับลมก็มีฝนปานกลางแต่พอตอนค่ำเริ่มมีฝนกระจายมีเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่ามีฝนแน่นะครับ ต่อมาตีหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่ก็มีฝนตะเข็บไทยเมียนมาไอ้ไทยลาวไทยเมียนมานี่มีบ้างแต่ก็มีอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลาง อันนี้ก็ยี่สิบสี่มิถุนาช่วงเจ็ดโมงเช้าก็มีฝนด้านรับลมภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกนอกนั้นก็ไม่มีอันนี้ช่วงเช้าโลกไข่ความร้อน ช่วงบ่ายก็เริ่มมีลมชื้นพัดปะทะแล้วก็มีการก่อตัวของเมฆนะครับมีฝนบ้างเล็กน้อยแล้วด้านรับลมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกหรือว่าภาคตะวันออกก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น ต่อมาทุ่มหนึ่งของวันที่ยี่สิบสี่ก็มีฝนตะเข็บ ไทยเมียนมาชายฝั่งของเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกกัมพูชาฮะฝนดีนอกนั้นก็มีเล็กน้อยถึงปานกลางในช่วงทุ่มหนึ่ง แต่พอตอนตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยฝนดีเลยนะฮะ โดยเฉพาะชายฝั่งเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกนะฮะแล้วก็ชายฝั่งของกัมพูชาแล้วก็ภาคกลางอีสานภาคเหนือเห็นว่าฝนดี ต่อมายี่สิบห้ามิถุนายนในช่วงเจ็ดโมงเช้าชายฝั่งของภาคใต้ฝั่งตะวันตกระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลแล้วก็อ่าวไทยมีฝนดีตะเข็บไทยลาวก็จะมีฝนดีเฉพาะอีสานบนตรงนี้นะครับ ส่วนบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะมีฝนทางด้านรับลมมรสุมนะฮะคือเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกนอกนั้นก็เมฆครึ้มๆในช่วงบ่ายพอช่วงค่ำฝนหนาแน่นขึ้นเห็นไหมฮะตั้งแต่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยสีม่วงก็เริ่มเพิ่มคือฝนหนักเพิ่มขึ้นและโดยที่ฝนจะตกตั้งแต่ทางด้านตะวันตกขยับเข้าไปจนถึงอ่าวไทยตอนบนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง ต่อมาตีหนึ่งวันที่ยี่สิบหกฝนยิ่งดีนะโดยเฉพาะฝนหนักในภาคเหนืออีสานบนซึ่งเป็นพื้นที่เก็บกักน้ำหรือว่ามีพื้นที่ที่เป็นเขื่อนเป็น เป็นอะไรพื้นที่รับน้ำได้เยอะนะฮะในการเก็บน้ำแล้วก็ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับอันนี้ก็ยี่สิบหกมิถุนายนในช่วงเช้ามีฝนตกด้านรับลมคืออันดามันภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกนะครับตะเข็บไทยลาว ส่วนอันนี้ยี่สิบหกมิถุนายนในช่วงประมาณบ่ายๆก็ด้านรับลมคืออันดามันหัวเกาะสุมาตราช่องแคบมะละกาอ่าวไทยภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางนะฮะเริ่มมี พอช่วงค่ำนี่ฝนหนาแน่นเลยเฉพาะเป็นสีม่วงดูตั้งแต่ภาคกลางตอนล่างจนถึงตอนบนรวมทั้ง ภาคเหนือตะเข็บไทยเมียนมาด้วยนอกนั้นมีฝนตลอดนะฮะเพราะจะเห็นน้ำเงิน อันนี้ก็คือตีหนึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะมีฝนค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะด้านรับลมด้านรับลมนะฮะแล้วก็ตะเข็บไทยลาวด้านบนแล้วก็ภาคเหนือด้วยภาคตะวันออกด้วย อันนี้ก็เจ็ดโมงเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะมีฝนตรงชายฝั่งของเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกนอกนั้นเมฆครึ้มๆในช่วงเช้า พอช่วงบ่ายก็เริ่มมีฝนปรอยๆแล้วก็ด้านรับลมเหมือนเดิมมีฝนนะครับแล้วพอช่วงค่ำฝนก็ตกกระจายพื้นที่กินพื้นที่กว้างขึ้น แล้วก็เน้นในตะเข็บไทยเมียนมาไทยลาวก็จะมีฝนเยอะเลยล่ะ อันนี้ก็ตีหนึ่งวันที่ยี่สิบแปดก็จะมีฝนตะเข็บไทยลาวนะฮะแล้วก็ตะเข็บไทยเมียนมา แล้วก็ชายฝั่งเมียนมาส่วนอันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเจ็ดโมงเช้าก็จะมีฝนทางด้านชายฝั่งเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกแล้วก็ตะเข็บไทยลาวนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบแปดตอนบ่ายก็มีเมฆครึ้มๆมีฝนเล็กน้อยแถวภาคเหนืออีสานบนนะครับภาคตะวันออก แล้วอันนี้ก็คือยี่สิบแปดนะครับมิถุนาในช่วงทุ่มหนึ่งก็จะมีฝนดีในภาคเหนืออีสานบนนอกนั้นก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนอันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าตอนตีหนึ่งก็มีฝนด้านรับลมคือเมียนมานะครับแล้วก็ทางรอยต่อ ไทยกัมพูชาแล้วก็ตะเข็บไทยลาวมีเล็กน้อยถึงปานกลาง และภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายของการพยากรณ์สิบวันจากวันนี้วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าก็จะเห็นไม่มีฝน เกิดด้านรับลมก็คือชายฝั่งเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทย ตะเข็บไทยลาวนะครับซึ่งเป็นภาพสุดท้ายของการพยากรณ์สิบวัน จากวันนี้วันที่สิบเก้ามิถุนายนจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับก็เป็นข้อมูลทุกๆวันนะฮะมีให้ ก็เพื่อให้ทุกคนได้ตื่นรู้แล้วก็จะได้หลบหลีกภัยพิบัติได้ด้วยนะครับเพราะว่าเรา มีสิ่งดีๆนะฮะอาจจะแล้งอาจจะมีฝนตกเยอะก็เราพูดตามข้อเท็จจริงเลยแล้วเราจะบอกว่าจะมีมาเมื่อไหร่หรือว่าจะแล้งเมื่อไหร่ด้วยซ้ำไปนะฮะดังนั้นก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็เตรียมพร้อมถ้าจะทำการเกษตรก็จะต้องมีน้ำส่วนตัวมีแหล่งน้ำดิบอะไรพวกนี้เพื่อที่จะอนุบาลหรือว่าใช้เพาะปลูกกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็หยุดไปก่อนไปทำอย่างอื่นนะเราอย่าก้มหน้าก้มตาหรือหลับหูหลับตาทำเราต้องทำอย่างมีสตินะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ที่เราทำมันใช้เงินนะฮะมันใช้ทุนทรัพย์ ซึ่งถ้าเสียหายไปหรือว่า เหมือนกับว่ามันไม่ตรงตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้เราก็แย่เนาะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ สมควรกับเวลาวันนี้ใช้เวลาไม่มานไม่มากนักนะก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวไปออกกำลังกายกันดีกว่านะครับสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับจงดลบันดาลให้แฟนคลับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา แล้วเจอกันใหม่ในรอบต่อๆไปรอบนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยสวัสดีครับผม